สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน คนสวยคนรอคนหน้าตาดีหรือว่าจะคนอีหยังกระสังกับคนคือกันนั่นล่ะพบกับโดโดซัง Channel คือเก่าแล้วเนาะก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ความสมเลเจมันอิหยังกระซังหาหัวมันเถอะมื้อนี้ศูนย์ศูนย์มื้อนี้ศูนย์หลายเล่นเอาพี่น้องเคยพอบ่เคยพอคนกดบ่ตรงตำแหน่งบ่แล้วคนบ่เจียมโตพี่น้องเอ้ยเบิ่งสถิติใส่กัน มันเล่นแครี่17ตาชนะ 20%อีหยังของมันมันอยากสิเล่นอยู่บ่ผมละงงหลายแต่ว่าผมโชคดีที่ผมได้กดก่อน ผมก็เลยใส่ไปก่อนนะครับไปนี่โตแรกไปก่อนเลย แต่มันเสือกกดแค่เลี้ยงอีกตัวหนึ่งป่วยเลยผมป่วยเลยจักเสียจังไหนก็เลยใส่เลยมามึงกล้ากดมากกับไปเลยว่ะเข้าไปว่าสั่นโอ้ยสงสัยมันมากับแทงมันกับแทงมันเข้าไปเลย ไปนำกันเลย ผม ก็เลยจำใจได้ไปออฟเลนพี่น้องคิดเบิ่งว่าแครี่อยู่ออฟเลนมันจะอยู่ได้บ่มันอยู่ยากส่ำใดบอกเลยว่าศูนย์ศูนย์ไม่ศูนย์จังวะนี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเบิ่งไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอาโลดความจังไรเนี่ยแต่ว่ามันดีที่ว่าเออเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ที่เด็ดผมจริง
เอาเข้ามาในเกมแล้วเด้อพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อว่าพู้นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันมั่นใจมันแล่นไปพู้นน่ะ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 มันมั่นใจหลายมันแล่นไปเอากูสิไปไสวะผมก็เลยจำใจก็เลยได้ไปออฟเลนพี่น้อง เอาสร้างหัวมันเถอะเนาะไป เดี๋ยวๆก่อนไปก็ฟาร์มก่อนฟาร์มซอยเขาก่อนจักหน่อยจักหน่อยเออกูซอยมึงเด้อมึงต้องมาซอยกูเด้อมึงต้องมาซอยกูเด้ออย่าทิ้งกูไว้เด้อเออกูซอยมึงเด้ออย่าลืมบุญคุณกูเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วไปทันบ่นี่โอ้ยได้มาหน่อยนึงฟ้าวฟ้าวเอาเออรีแล้วกันรีแล้วกันมันส่งโดนเบิ่งเบิ่งมาพ้อกันนี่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 บักอันนี้ละพ้อบักนี้ละนำกันโลดบาดนี้โอ้โถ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 โป้งเป้งโป้งเป้งเลยนี่การอยู่ออฟเลนนี่แครี่อยู่ออฟเลนนี่มันยุ่งยากมันอยู่ยากคักเด้อพี่น้องจักป่าสิมาหลอยบ่หลอยใครอยู่ป่าเขาบ่ค่อยมาเท่าใดป่าเขาล่ะขึ้นไปเอาแต่แครี่มันแครี่มันโง่เนาะพู้นนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพู้นนะโป้งเป้งโป้งเป้งพู้นนะโอ้ยมุนอุ้ยปุ้ยแจกไปแล้ว3ตัวพี่น้องเอ้ยทีมผมเบิ่งดูพู้นนะไปอีกแล้วแครี่กูเน่าอีกแล้วอยากเล่นหลายเล่นโง่ๆอยากเล่นหลายศูนย์เป็นแต่ศูนย์บ่พี่น้องศูนย์คักเด้ผมใครอยู่ออฟเลนมันบ่ปานใดผมก็พอสู้ได้อยู่ป่าก็บ่ค่อยมาเติมปานใดก็พออยู่ได้ป้อมบ่แตกก็ไคแล้วเนาะพี่น้องเนาะศูนย์หลายไปเอาป้อมเราเอาป้อมเราจังหวะนี้นี่เป็นไดเป็นไดฆ่าได้พร้อมพะนะฆ่าได้พร้อมขนาดออฟเลนเออป่ามึงบ่ลืมบุญคุณกูมึงมาซอยกูเสย มาแล้วมาอีกแล้ว บักใดมาอีก บ่ออกป้อมอย่าออกป้อมพี่น้องเอ้ยแครี่เนาะมึงออกไปมึงก็เน่าแล้ว อย่าหาออกนะป้อมมันมาอีกแล้ว ตายอีกแล้วแครี่กู โอ้ จักสิว่าจั่งใด มาบ่โอ้โหขี้แห้งได้ปะ ดอกนี่จังไร การออกของผมนี่ก็สุดยอดเด้อนะครับผมออกขี้เบิดเลย ออกขี้มา4อันโลดเพิ่มอัตราขี้พะนะเบิ่งยิงเบิ่งแห้งพะนะ เนี่ย บ่ใจบ่สู้บ่กล้าสู้ผมดอกผมยิงไกลเนาะผมได้เปรียบโอ้ โอ้ยใจเย็นโอ้เกือบตาย ลองเบิ่งซั้นแหล้ว โอ้ยเอาเมียพูดเอามัน เรียบร้อยเฮ้อรอดตีน เสร็จโก ไปต่อเฮา ม่วนป่านั่นมันสิมาได้มาลอยมาเหลยไว้ถ่ายหั้นแล้ว เอาบ่เอาบ่เอาบ่มามึงมากับกูนี่ โอ้ยกูหยอกซื่อ ใจเย็น สิมาแหลมโกยโหลยจั่งซี้ บ่กลับดีกว่าอยู่ต่ออยู่ต่อเอามึงจะกลับบ่กลับ เป็นไดเฮาต้องอยู่ในป้อมนี่ ป้อมบ่แตกก็พอแล้วเลนอื่นพู้นนะมุนอุ้ยปุ้ยเบิดแล้วเลนแครี่กูโอ้กูปวดสมองหลาย จักเฮ็ดแม่มันหยัง โอ้ยเนาะทีมกู ไปไปเฮาก็ย่างเรื่อยๆมันวนเด้วนเด้จักเว้าหยังกัน เปิดสงครามแป้นพิมพ์แล้ว เป็นหยังผมมีหน้าที่กันป้อมอย่างเดียว คือสิบ่มีดอกช็อตแบบนี้ช็อตคือเขาอะนะอีโยนี้อีโยนี้น่ะ บ่มีดอก โอ้ย โอ้ย เอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะเป็นไดเป็นไดกูมันออฟเลนขี่หมาขี่โดดเด้มันแครี่ขี่กระโปรงเด้สิมันสอยกูง่ายๆมันบ่ได้บักหำ เจอกูเข้าไป ใส่แตกไปแล้วครับแล่นมาหากูลองเบิ่งซั้นแหล้วมันขี่หมาขี่หยังหยังนี่ ของแท้เด้นี่ บักหำ บ่แม่นแครี่ขี่ปะโตกอิหยังเด้แล่นโดยๆขนาดเขาไปซอย3-4คนตายห่ากันเบิดผมอยู่ผู้เดียวยังบ่ตายเลยนี่เห็นบ่ บัดนี้เอาไปเอามามันแล่นนำผมบักขี่หมาตัวนี้ โอ้ย อิหยังวะแปลกๆโอ้ยปลาเอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะ ปลาฆ่ากูบ่ได้อิหยังวะ ขี่หมาอีหลีวะ แถวบ้านเรียกอ่อนเลยน้องเด้อ ได้ออฟเลนเฮ้อแครี่ออฟเลนพี่น้องเอ้ย สิคันปลายังมาฆ่าบ่ได้นะเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยส่ำใด แครี่ก็แจกเอาแจกเอาเป็นตาแพ้คือหยังนี่ มึงอัตราขี้ผมโลด แรงจัดบอกเลยประดัดบอก ใครจะเอาอีกก็บอกเดี๋ยวจะจัดให้ ขาบ่หลายดอกเกมนี่3ตัวเท่านั้นแหละแต่พาทีมชนะได้อะนะ ป้อมผมเบิ่งป้อมผมโหลดผมห่วงหลายมันบ่แตกง่ายๆที่ป้อมผมนี่ ได้เอาบ่เอาบ่เอาบ่ นั่นๆๆๆมันจะมาฆ่าผมอีกแล้วโอ๊ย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  บ่ได้ดอก มันบ่ง่ายเด้อน้องฆ่าพี่นะ วนนะเบิ่งดู เป็นแต่เสียเปรียบคือหยังในทีมนี่ยังได้เปรียบเลย โอ้ ฝั่งนั้นเขาโง่นำหรอวะ บ่ได้โง่ดอกเขาบ่ฉลาด ถ้ามากดผมก็จบแล้วหั้นนะทีมผมแฮ่งโง่อยู่ มันละเสือกปล่อยผมเกิดเว้ยสิมาฆ่ากูง่ายๆตัวบัดนี้พอ เข้ามาโลดมึงใส่แตกเบิดแล้วนี่จังหวะนี้ ความโหดบ่ปราณีไผเด้อวนต่ำพุ่นน่ะปะโถดอกละ 4,000 พุ่นน่ะ มึงก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว ตีป้อมอย่างเดียวบ่สนใจผมยิงบ่สนใจ เจอแครี่โดๆสิต้องฟ้าว เนี่ย สีเทระบาทเครื่องหลอดเนี่ยเป็นได บ่ได้ขาดเสือแน่ๆๆไผ ก็มาตัวละก็มาตัวละ เออจบเลยบ่เอ้าจบเลยบ่จบเลยบ่จบเลยบ่จบได้บ่นี่จบได้บ่นี่จบได้บ่นี่เนี่ยเป็นไดโอ้หล่อครับหล่อ
พบกับโดโด้ซัง Channel.